ต้องการอย่างนี้ อยากได้อย่างนี้ แล้วก็ต้องได้ มันไม่ใช่
ไม่ได้เป็นแนว bossy
ใช่ อย่า bossy
ทุกคนวันนี้มาเรียนรู้วิธีการบริหารเสน่ห์สำหรับสาวๆกันดีกว่า ทีนี้ถ้าบริหารเสน่ห์สำหรับสาวๆเนี่ยเราก็ไปขอคำแนะนำจากหนุ่มๆดีกว่านะคะอ่ะมีสามข้อด้วยกันนะ เริ่มจากข้อแรก
ข้อแรกเนี่ยที่หนุ่มๆเขาชอบกันเนี่ย อย่างโดยเฉพาะมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ มีอะไรที่น่าค้นหา ถ้าเราจะมองใน Facebook ของแต่ละคน ถ้าเรามองดูในโปรไฟล์แต่ละคนเราจะเห็นว่าคนที่แต่งตัวมิดชิด แต่ว่ามี activity ที่น่าสนใจ หรือว่าทำอะไรที่มันมีสาระหน่อย จะดูดีกว่า จะมีคนที่แบบอยากจะเข้าไปหา มากกว่าผู้หญิงที่ใส่ชุดบิกินี่ หรือว่าใส่ชุดว่ายน้ำ
อืม ข้อแรกคือทำตัวให้น่าค้นหานะคะ ไม่เปิดเผยมากเกินไปทั้งเรื่องของร่างกายแล้วก็ลักษณะนิสัยด้วยอะไปต่อข้อสองกันเลย
ผู้ชายทุกคนนะชอบผู้หญิงที่แบบดูน่ารักทะนุถนอม จะเรียกว่าจริตไหม
อืม
อย่างนั้นอ่ะ ก็มีนิดนึง แต่แบบไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยทำอะไรเลยไม่ได้ แต่ก็ ก็มีแบบให้พอแบบกรุบกริบ แล้วก็อย่าบงการชีวิตคนเยอะเกินไป ไม่ใช่ว่าแบบ เฮ้ย ฉันต้องการอย่างนี้ อยากได้อย่างนี้ แล้วก็ต้องได้ มันไม่ใช่
ไม่ได้เป็นแนว bossy
ใช่ อย่า bossy
ต่อกันข้อที่สามข้อสุดท้ายค่ะ
ข้อเนี้ย อย่างถ้าในเมืองนอกเองเขาจะตั้งแต่เด็กแล้วเขาจะฝึก ฝึกกันมาว่าให้ say please and thank you นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าใครจะทำอะไรให้ก็แล้วแต่ ก็ควรจะขอบคุณด้วยความจริงใจนะ ขอบคุณ แล้วก็จะขอร้องใคร จะอยากให้ใครทำอะไรให้ก็ช่วย หรือว่ากรุณา หรืออะไรก็แล้วแต่ หาคำพูดเอานะครับ ซึ่งมันจะทำให้คนฟังเนี่ยรู้สึก
อืม
appreciate กับตรงนั้นนะครับ
สุดยอดมากๆเลย อันนี้ก็เป็น สาม เทคนิคบริหารเสน่ห์สำหรับสาวๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะ